เปิดอายุจริงพอลล่าเทเลอร์หลายคนรู้แล้วอึ้งผิดคาดไปไกล ปิดฉากรัก สิบสอง ปีสิ้นสุดการเป็นสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างดาราสาวคนสวย พอลล่าเทเลอร์ และเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ แต่ทั้งคู่ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้ลูกเหมือนเดิม โดยวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก สาวว่าพอลล่าเป็นคนประกาศชัดเจนผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับสาวพอลล่าเป็นดาราสาวคนหนึ่งที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ที่นอกจากสาวๆจะตกหลุมรักและยกให้เป็นไอดอลแล้ว หนุ่มๆก็ต่างชื่นชอบยกให้เป็นสเปคในวันเลยทีเดียว เราจะเห็นว่าเธอที่ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตา หน้าเด็กไม่เปลี่ยนทั้งที่อายุ สามสิบเก้า ปีแล้ว และวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบหก ที่จะถึงนี้ก็อายุ สี่สิบ แล้ว บอกเลยค่ะว่าเธอเป็นสาวผู้หน้าเด็กโกงอายุจริงๆ วันนี้เราก็ได้นำภาพสาวพอลล่ามาให้ชมกันด้วย ไปชมกันเลยจ้า